ตีนะ เอาไม้ตีมัน
โอ้ย มันไม่ได้กินอะไรหรอกเนาะดง มันกินแค่หนูแค่อะไรเนาะ
ไปฉายเฮีย
มาตามกลิ่นนะ
ปล่อยใส่นั่นน่ะ
เออ มันตัวใหญ่เอง
เอาจับม้วนลงไป
โอ้โห
น้ำแตกที่
เออดี ใจเย็นๆดีเออ
เออเอาไว้
รวบเลยรวบรวบเลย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 เออรวบทั้งเหล็กอ่ะ
พ่อ รวบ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 ติดไม้เลยรวบเลย รวบอย่างนี้
โอ้
เออเออ
รวบให้หมดเออ
อะไรโทรหาไม่มีเลย เพิ่งตื่นเลย
เพิ่งตื่นอ่ะ ปล่อยเลย
เจองูเหลือม ต้องแยกนะมีถ่ายตลอดนะแยก ได้ฝั่งแยก
แยกเลย โอเคการเรียบร้อย
ไปอะไร
โอ้ยจะไปข้างหลัง
เออไปข้างหลังเดี๋ยวมารถ
ตามมา
นู่นเรือน้ำที่ก๊อกนู่น
เอาสายยาง
น้ำแน่นอนว่ะ
โอ้ยเยอะนะบัว มาดูไว้ไปเฮ็ดงานนี่แล้ว
น่าจะมาเมื่อคืน เปิดได้เลยครับพี่
เอาว่าอยู่ด้วยนะ
ยา พี่
พร้อมที่จะไปปล่อยเปล่า
พร้อมครับ
สู่กลับคืนธรรมชาติแหละ